วันนี้ชาวรับซับจะพามา React Teaser Poisonous Love พิษรักจาก NorthStarEntertainment มาดูกันเลย
เย้
เรียนทุกคน
ผู้หญิงที่เคยเป็นพิษในชีวิตของฉัน สวยเนาะแกจีบเลยแพท
วิลงใส่กันเลย
เอาเลยเหรอ
เมื่อคืนอะไรยังไงเล่ามาสิ
คุณต้องการอะไรจากฉันกันแน่ ถึงได้มาตามรังควานฉันอยู่แบบนี้
ต้องการคุณ
รังควานกันมากต้องการคุณ
แพทรู้นะคะว่าคุณหมอไม่เคยชอบผู้หญิง
รู้ก็ดีค่ะ
แต่การคบผู้หญิงเนี่ยมันดีมากเลยนะคะ
ยังไง
ทั้งเข้าใจกันมากกว่า ละเอียดอ่อนมากกว่า แล้วก็ปลอดภัยมากกว่า
แรง
จริงเหรอ
ปลอดภัยตรงไหน
อุ๊ย
คุณน่ะมันตัวอันตรายชัด
อ่ะเห็นไหมล่ะ
คุณทำอะไรอ่ะ
อย่ามายุ่งนะ
ๆนี่เธอ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แพทจะไม่ยอมให้ใครมาทำแขนสวยๆของคุณหมอเป็นรอยอีก
อุ้ยแขนสวยๆว่ะ
เป่าด้วย
เดี๋ยวน้ำคือใครนะ
อาจจะใครสักคนคนเก่าเหรอ
มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ ที่จากไม่ชอบขี้หน้ากัน
อุ้ยเขาจับเลย
แต่กลับตกหลุมรักกันเนี่ยนะ
สวยเนาะ
เวลาเจอคนที่ใช่อ่ะเดี๋ยวก็รู้เองแหละครับหัวใจมันเต้นแรงเป็นพิเศษ
โอ้
เพื่อนเคยเป็นไหมครับ
อ๋อ
อ๋อยังไง
เขาจับใจไง นี่ไงเขาจับมือกันแล้ว
นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป
อุ้ย เหมือนเบบีมากอ่ะ
เอ้ยโอ้ย
แพทจะจีบคุณหมอแล้วนะคะ
คุณหมอมาก
เฮ้ยยังไง
ดูดีนะ
ดูดีดูแบบน่าดูอ่ะ
ดูเอา
ผู้หญิง
ดูแบบ
น่าดึงดูด
ที่เคยเป็น
เออ คือเขาอาจจะ
ไหนไหนไหนลองรีวิวรีวิว
เขาอาจจะเป็นหมอหรือเปล่าคนหนึ่ง แล้วก็แบบ
เอาก็เขาเรียกหมอก็ต้องเป็นหมอแหละ
เอาใช่เออเขาน่าจะเป็นเขาน่าจะเป็นหมอแล้วก็นั่นแหละมีแบบใครมา
แล้วยายน้ำคือใครเนี่ยในเรื่องนี้
น่าจะเป็นตัวลายปะเออ
แฟนเก่า
feel ตัวแฟนเก่าเพราะบอกน้ำอย่าน้ำคืออะไรอย่าน้ำแปลว่าเขารู้จักกันมาก่อน
อ๋อ
แต่ไอคนนั้นอาจจะแบบเออเกิดอะไรขึ้นทำไมบีบแขนฉันทำไม
โอเค เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็แปลว่าหมั่นไส้คนที่เป็นนางเอก
อ่า
แหละว่าแบบเออ feel นานแล้วเขาก็จะ
อืม
ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอ แล้วเขาก็เป่าแขนให้ไงก็แปลว่าเออนี่แหละคนนั้นอะต้องมีแบบ
เอออะ เป็นตัวร้ายอ่ะ
something อ่ะเป็นตัวร้ายแหละในในสมการนี้คิดว่าอืม
อืม
แต่ก็นั่นแหละ
อืม
ยังไง
อืม
อะยังไงไหน
ให้คนอื่น
อ่ะ
ขอถามความเห็นคนอื่นว่าเป็นยังไงบ้างดู teaser นะคะ
เฮ้ยมันแบบ Enemies to Lover อ่ะมันเป็นพล็อตที่น่าสนใจมากนะรอดูเลยค่ะ
อ่า
อืม
รอดูรอดู
ฝั่งนี้ขออนุญาต
เราเราออกเสียงไปหลายรอบมากอะเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> เราออกหน้าออกเสียงไปหมดแล้ว ต้องดูแหละจังหวะเนี้ย
อืม ต้องดู ใช่ใช่
คิดว่าน่าจะแบบมีแบบว่ากุกกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัว teaser เองก็แบบมีแบบล้มจูบล้มจูบฉ่ำอยู่นะนะ
ฉัน จะกลับตกหลุมรักกันได้ไหม
อยู่อย่างนานมาก
เอออ่ะคุณมีความเห็นยังไงบ้างไหม
รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันน่าจะดูแบบเจ้มจนนะ
ใช่
อ่า
อ่ะ
โอเค
น่าติดตาม
ดูมีอะไรมากกว่าที่เห็น
อืมยังไงรอติดตามกันนะคะโอเค
feel นะ ในเรื่อง
พิส พิส พิษรักเนาะ Poisonous Love จาก NorthStarEntertainment ค่ะ เย้